สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแพมอีกเช่นเคยทางเพจวิกผมครึ่งหัวนะคะ วันนี้แพมก็สวยใสๆสไตล์สาวแบบว่าผมยาวตรงนะคะ นี่เป็นผมแท้ยาว 20 นิ้วนะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ แล้วเดี๋ยวแพมจะเปลี่ยนบุคลิกด้วยวิกหน้าหวานนะคะ ซึ่งเป็นวิกใหม่นะ วันนี้เราจะไปแบบ 2 งานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาแล้ว 1 งานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจากวิกผมแท้นะคะ ใส่เป็นวิกผมไหมทรงหน้าหวาน เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะสำหรับสาวๆที่แบบว่า ต้องออกงาน 2 งานพร้อมกันนะคะ หยิบตัวเสียบผมทุยมาเสียบไว้แบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นหยิบวิกทรงหน้าหวานนะคะ ขึ้นมาข้างบนจะมีตัวเสียบเนาะเดี๋ยวแพมขอเซตวิกนิดนึงนะคะ ข้างบนจะมีตัวเสียบแบบนี้นะคะไม่ได้เสียบวิกไว้ <laughs> ข้างบนจะมีตัวเสียบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกิ๊บป๊อกแป๊กด้านข้างเราเปิดไว้เลยนะ ใส่ตามแพมได้เลยนะคะ สาวๆ เราจะเปลี่ยนบุคลิกเป็นสาว 2 บุคลิกเมื่อกี้ผมตรงนะ ตอนนี้จะใส่เป็นผมดัดให้ดู ไม่ว่าจะเป็นผมไหมหรือไม่ว่าจะเป็นผมแท้นะคะ เราก็สวยแบบง่ายๆ สบายๆเองที่บ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องงอช่างแล้วนาทีนี้นะคะ เห็นไหมพอแพมใส่หน้าแพมก็จะเปลี่ยนเป็นอีกลุคนึงเลยเนาะ หลังจากนั้นก็เก็บผมข้างหลังเข้าไปนะคะ นี่ ตอนนี้มีแพ็กเกจคู่กันนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากได้ทั้งผมไหมและผมแท้ไปไว้ในครอบครองนะคะ จะอยู่ที่ 9,800 บาทนะคะ เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษที่แพมนำมาเสนอให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆที่อยากจะสวยเองที่บ้านนะคะ ด้วยลุคของสาวที่มีผมยาวตรงแบบผมแท้ หรือว่าจะมีผมไหมไว้ติดบ้านสำหรับออกงานนะคะ ทัก inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะคะ นี่แพมจะพาเก็บความเนียนนิดนึงเนาะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเรามีกิ๊บเล็กๆแบบนี้นะ เราสามารถนำมาติดแซมได้ ทำตามแพมได้เลยนะคะ สวยง่ายๆนะคะ สวยง่ายๆที่บ้านได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิกผมยาวตรงผมแท้แล้วก็ผมทรงหน้าหวานนะคะ ช่วงนี้มีโปร 9,800 รับทั้งผมแท้และผมไหมไปครอบครองเลยนะคะ บ๊ายบาย